สองสิบตัง
แพ็คเสบียงอะ
เอาไว้ถ้าตำพริกอ่อง
หมูสามชั้นจัดให้
อืม จักโลสองโลบ่
โล โลครึ่ง
อืม
มันแพงหมูสามชั้น
มันแพงตัวโลกมันแพง
โลละร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทพุ่นเจ็ดสิบห้าบาท
อยู่กับ อยู่กับยายแพงอะมันเกือบสองร้อยคนบอก อันนี้มันอยู่โลตัสมันถูกเด้
มันก็ อืม แต่ของโลตัสน่ะมันงาม
อืมมันงาม
มันเลือกได้ไง ก็คือมื้อนั้นหนูไปซื้อตลาดนัดน่ะ
อืม
มันมันไอ้คืนนั้นที่หนูซื้อเนื้อมาให้ยายอะนะ
อืม
เขาขายให้โลร้อยห้าสิบเพราะมันท้ายๆเขาแล้วหนูก็เอาไปหมดอะโลนึงอะเอาไปย่างกินกัน
อืม อืม อืม
ถ้ามันถ้ามันงามๆเนี่ยโลละร้อยหกสิบห้าบาทพุ่นอยู่ตลาดนัดอะนะ
อืม
เนื้อไอ้ตอนงามๆเขาก็เลือกไปเบิดนี่มันเหลือเศษเขาอะนะแม่
อืม
ถ้าเอาเอาไปหมดนี่ผมขายร้อยห้าสิบก็เอาอันตัวเนาะ
แม่ชอบเออแม่ชอบอัน อันอันเอาเนื้อมันออกแล้วก็จับตั้งหากแล้วก็หั่นหั่นหั่นหนังมันเนี่ย
อืม อืม
พร้อมมันมันน่ะ
อืม
เฮ็ดน้ำพริกกัน
อ๋อ
บ่แม่นเฮ็ดน้ำพริกอ่อง แก้วหมู
อ๋
โอ้ยแซ่บ
อ อืม แล้ว เวลา เงินพี่สาวส่งมาทีกันนี่แหละค่ะ ตุน ตุนให้แม่เดือนต่อเดือน
อืม จะแม่นบ่อึดบ่อยากที่หนูว่า
ลูกเฮ็ดให้จะบ่อึดจะไปอึดไปอยากจั่งใด
อืม โอ้ยเขาบ่ค่อยอึดดอกอึดว่าซั่น มันเอามาให้เบิดนั่นล่ะ